ทักทายครับคุณอยู่กับ LisaWay อีกแล้วครับผมก็มาอัปเดตกันแบบเบาๆ สบายๆ แล้วก็น่าสนใจเช่นเคยครับ ขออนุญาตครับยืมภาพจาก Twitter ของคุณที่ชื่อว่าเก๋าเองโซคิวนะครับเขาก็มีการเอารูปช็อป Celine แบบนี้มาลงให้ดูกันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมคนเยอะขนาดนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่านี่ช็อปแตกกันเลยนะครับเนี่ยทำให้อดนึกถึงไม่ได้เลยครับ เหมือนตอนที่หลายๆคนไปรอซื้อ iPhone จาก Apple Store นั่นแหละครับ คือเรียกได้ว่าช็อปแตกกันเลยครับ ดูแต่ละรูปสิครับ ผู้คนเนี่ยเข้าแถวเรียงรายกันมาแบบรอเข้าช็อปกันนะครับ เยอะมากๆครับ ถือว่าเป็น high brand ที่มีคนรอเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ กันนี่แหละครับ ความจริงมันหนีไม่พ้นครับ ความ Impact ความยิ่งใหญ่นะครับ ของตาลิสนะครับ แล้วก็คุณเฮดิซิลิมานนะครับสองผู้สร้างนะครับ ขอพูดว่าเป็น สอง ผู้สร้างแล้วกัน เพราะ สอง คนนี้เนี่ยเจ๋งจริง ๆ นะครับ Impact มากๆ คือดูดคนมาได้ขนาดนี้เลยนะครับ เห็นรูปแล้วยังรู้สึกตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์เลยนะครับ ถามว่าทำไมแอดมินเซอร์ไพรส์ครับ แน่นอนครับว่าแอดมินไม่แคลงใจในความสามารถของลิซ่าและคุณเฮดิอยู่แล้ว ในการที่จะดึงผู้คนมาขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องที่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือเซอร์ไพรส์ที่คนเยอะเพราะว่าสินค้าราคาสูงมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยราคาไม่ใช่เบาๆนะครับ ราคาเรียกได้ว่าสูงเลยแหละ เรียกได้ว่าสูงแบบที่แอดมินไม่สามารถจะซื้อได้นะครับ ใจแอดมินก็อยากจะอุดหนุนอะไรมาเก็บเอาไว้เพื่อที่ support เหมือนกันเนาะแต่ว่าแอดมินก็ยังแบบว่าไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตังค์ไปก่อนนะครับ ถ้าไหวเมื่อไหร่มีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะสนับสนุนมาแน่นอนนะครับ ให้แอดกิฟเขาเอาไปใช้นะครับเนาะ <laughs> ก็นี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นความ power ความ impact ความพลังนะครับ คือไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเลยทีเดียวนะครับ การสรรสร้างของคุณเฮดิซิลิมานะครับกับลิซ่าของเรานั่นเองครับตาลิสเนี่ยเรียกได้ว่าถืออะไรก็โซเอาถูกต้องไหมครับ แล้วมาต่อคิวกันแบบนี้นี่จะไม่โซเอาได้ยังไงครับ product หรือว่าสินค้าในร้านนี่จะพอขายหรือเปล่าครับ ดูแถวนะครับเรียงรายกันแบบว่ายาวเลยทีเดียวครับ ก็น่าจะด้วยมาตรการของโควิดด้วยนะครับ ก็เลยต้องมีการเรียกได้ว่าต่อแถวเข้านะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ร้านสินค้าประเภทที่เป็น high brand หรือ high-end แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเขาจะจำกัดจำนวนคนเข้าในแต่ละครั้งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาพที่จะได้เห็นผู้คนมายืนรอจำนวนมากแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆนะครับสำหรับแบรนด์เนมที่มีราคาสูงลิบลิ่วนะครับ และล่าสุดครับพอปล่อย ad ออกมาตัวที่เป็นวิดีโอ present นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมว่าผู้คนเนี่ยบางคนอาจจะอยากมาดู ad ของตาลิสในร้านที่จะมีฉายบนจอหรือเปล่าครับ หรือว่าอยากจะมาเห็นรูป ad น้องก็น่าจะมี หรือจะมาอุดหนุนกันทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะครับ อย่างที่บอกว่าถือ Celine เนี่ยราคาไม่มีตกนะครับอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงพอดีไปคุยกับกลุ่มคนที่เขาเล่นสินค้าแบรนด์เนมพวกนี้นะครับ ก็จะมีคนหนึ่งกลุ่มนะครับที่เขาเก็บสินค้าแบบพวกกระเป๋าหรือว่าอะไรแบบนี้นะที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมเนาะเขาบอกครับว่าการถือ Celine เนี่ยไม่มีขาดทุนนะครับดีไม่ดีเก็บไว้นานๆเนี่ยราคาขึ้นด้วยซ้ำโดยเฉพาะตัวที่ลิซ่าถือนะครับหรือว่าถ้าใครร้อนตังซื้อมาใช้แล้วขายแป๊บๆเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีขาดทุนนะครับเป็นของที่คุ้มค่าแก่การลงทุนเลยก็ว่าได้ครับซึ่งต้องบอกว่าคือความ Impact ของลิซ่าเนาะมันไปแบบว่ารุนแรงมากๆนะครับแม้กระทั่งคนที่เขาเก็บของพวกนี้เพื่อเก็งกำไรก็ยังไปส่งผลกระทบต่อเขาแบบทำให้เขามีรายได้ขึ้นไปอีกนะครับนะอ่ะอัปเดตกันเบาๆยามบ่ายๆแบบนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ไปก่อนสวัสดีครับ